สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ฝ่ายบริการลูกค้านะครับหรือฝ่ายบริการหลังการขายจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบรีโมทนะครับอย่างง่ายๆนะครับในกรณีที่ เราใช้งานเตียงไป หลายปีนะครับแล้วปรากฏว่าเรากดปุ่มเนี่ยไฟจะเข้านะครับ แต่ ไม่สามารถปรับได้นะครับ ก็คือกดรีโมทแล้วเนี่ยไฟเข้าปกติแต่เตียงไม่สามารถปรับได้เราจะมีวิธีการตรวจเช็คยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับฝ่ายบริการขออนุญาตแนะนำลูกค้านะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้ตรวจสอบรีโมทนะครับ ถ้าในกรณีที่ ไฟเข้านะครับแต่ไม่สามารถปรับได้นะครับ รีโมทอาจจะเกิดจากการ error นะครับในการใช้งานบางทีเรากด2ปุ่มพร้อมกันนะครับแบบนี้นะครับจะเกิดการ error วิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือให้ reset นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีสายรีโมทนะครับ อยู่บริเวณกล่อง control box ตัวนี้นะครับ วิธีการแก้ไขง่ายๆเลยครับสำหรับท่านลูกค้านะครับให้ดึงออกครับ ดึงออกเลยนะครับค่อยๆดึงออก อย่างนี้นะครับแล้วจะสังเกตจะมีสลัก ตรงนี้นะครับพอดึงออกแล้วปล่อยไว้สัก5วินาทีนะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเป็นการ reset ระบบของกล่อง control แล้วก็รีโมทนะครับ พอเสียบเข้าไปให้ตรวจสอบนะครับจะต้องแนบนะครับตัวนี้นะครับจะต้องแนบกับตัวกล่อง control นะครับแล้วเราก็สามารถปรับอีกทีนะครับ จะสังเกตว่าพอปรับแล้วเนี่ย reset เรียบร้อยแล้วครับก็ ตัว หลังหรือปลายเท้าเนี่ยก็ขึ้นได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการ reset ได้ง่ายๆครับผมนะครับ ขั้นตอนก็มีดังนี้นะครับ หากเราทำตามขั้นตอนที่1แล้วไม่สามารถแก้ไขได้นะครับให้ท่านลูกค้าลองทำตามขั้นตอนที่2นะครับดังนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะมี connector นะครับอยู่3ตัวนะครับก็บอกถึงตัวในเรื่องของสายที่ไปเชื่อมกับรีโมทนะครับมันอาจจะมีบางตัวครับที่ท่านลูกค้าที่บางทีมันหลุดออกมาอย่างนี้นะครับหลุดออกมาแบบนี้ครับท่านลูกค้าก็ใส่เข้าไป หรือบางทีใส่ไม่แน่นนะครับใส่ไม่แน่นอาจจะเกิดจากการใช้งานนะครับแล้วอยู่มันคลายออกท่านลูกค้าก็ตรวจสอบถ้ามันใส่ไม่แน่นแบบนี้นะครับให้เรากดเข้าไปให้ลงสลักนะครับกดเข้าไปให้แน่นอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับแล้วเราก็ reset แล้วโดยการดึงนี้ออกแล้วใส่ใหม่แล้วไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ให้ท่านลูกค้านะครับ สอบถามฝ่ายบริการหลังการขายบริษัทโดยตรงตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับทางเราจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เข้าไปบริการให้ท่านลูกค้านะครับภายใน72ชั่วโมงหรือ3วันทำการครับ